กล่าวถึงคนผู้หนึ่งซึ่งชอบศึกษาค้นคว้าวัตถุประหลาดนามว่าเฉิงหมิง ชีวิตยากจนข้นแค้น คนในครอบครัวต่างก็ดูหมิ่นเขา เขาทราบมาว่าผลึกภูตเพลิงเป็นผลิตผลจากศาสตร์ลับ ซึ่งก่อตัวขึ้นภายในร่างกายของอัคนิกุมาร จึงต้องการใช้วิธีนี้ทำการค้ามือเปล่า เขาจัดการขายทรัพย์สินในบ้านเป็นเงินและบุกเข้าไปในภูเขา สาบานว่าจะต้องจับตัวอัคนิกุมารให้ได้ถึงจะยอมเลิกรา เขาเที่ยวเสาะหาในภูเขาอยู่หลายวันก็คว้าน้ำเหลว เพิงไม้ที่ทำไว้พำนักก็กลับถูกใครไม่รู้เผาทำลาย เฉิงหมิงทั้งโกรธทั้งร้อนใจ เขายืนกระทืบเท้าด่าทอสาปแช่งอยู่หน้าเพิงไม้ที่ถูกเผา ทันใดไส้เดือนยักษ์ตัวสีแดงก็ชอนไชออกมาบนพื้นดิน ลำตัวไส้เดือนครึ่งหนึ่งโผล่ขึ้นมาในอากาศ อีกครึ่งฝังอยู่ในดิน มีใบหน้าเด็กน้อยอันอ่อนเยาว์ละม้ายคล้ายกับสุทนกุมาร มันเห็นเฉิงหมิงดุร้ายเช่นนี้ก็เริ่มร้องไห้สะอึกสะอื้น เฉิงหมิงจึงตะโกนขู่มันอีก ต้องการจะหยุดเสียงร้องไห้ของเจ้าปีศาจ แต่ใบหน้าเด็กน้อยกลับเปลี่ยนเป็นโกรธขึงอีกครั้ง และชอนไชหายเข้าไปในดิน หลังจากมันหายไป เฉิงหมิงถึงได้ตระหนักขึ้นมาว่านั่นคืออัคนิกุมาร ดังนั้นเขาจึงกระโดดไปกระโดดมาไม่หยุด ต้องการล่อปีศาจให้ออกมา